ที่น่ารักครับผีที่น่าเอ็นดูนะครับเป็นอำเภอเดียวนะครับเป็นที่มีผีที่น่ารักที่อื่นน่ากลัวหมดนะครับแต่ด่านซ้ายน่ารักสดใสครับผม
มาค่ะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเอาเต็มที่เลยค่ะ
เอ้า เฮ้ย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 
สุดท้ายแล้วค่ะ
สุดยอดธรรมดาผีเราเอ้า ขอเสียงฝั่งโน้นเร็วอ๋อนิยมฝั่งโน้นนะ เฮ้ย เอ้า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  ให้สนุกสนานสมชื่อนะครับพี่12รอบ14ของพี่น้องเราชาวอีสานด้วยนะจ๊ะ เอาสเต็ปเต็มที่ครับเสียงประเมินกับบรรดาผีตาโขนหน่อยครับโอ้เรียบร้อยนะครับช่วงนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ โอ้โหเดี๋ยวเราจะต่อด้วยขบวนแห่นะคะทุกท่านค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวขอส่งต่อให้กับ
ครับ พิธีกรภาคสนามต่อเลยนะครับวันนี้ผมประนมพรหมอาภาหัวหน้าสกรระดับตำบลนาดีและสกรระดับอำเภอด่านซ้าย
ค่ะ และดิฉัน MC ออนดุจกมลพนมการนะคะวันนี้เราสองคนค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนส่งต่อให้กับพิธีกรภาคสนามเลยค่ะ
ขออนุญาตครับขอสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขออนุญาตเส้นทางด้วยนะครับขออนุญาตนิดนึงครับเส้นทางนะครับระหว่างทางครับขบวนแรกจะเป็นขบวนของ เทิดพระเกียรตินะครับพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นขบวนแรกและตามด้วยขบวนท่านเจ้าประกวนครับเป็นเจ้าแม่นางเทียมนะครับช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติระดับจังหวัดระดับอำเภอครับทุกท่านได้ชมขบวนแห่ของเรานะครับนับจากนี้ไปนะครับฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเข้าสู่การชมขบวนต่างๆด้วยนะครับขออนุญาตครับท่านที่อยู่กลางถนนครับขออนุญาตซ้ายขวาครับเจ้าหน้าที่นะครับช่วยขยับนะครับทั้งเส้นทางเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์พนมพรหมบาภาและก็ดีเจอ้อนนะครับที่ ดำเนินการในช่วงพิธีเปิดไปเป็นด้วยความเรียบร้อยตื่นเต้นประทับใจนะครับครับแล้วต่อไปจะเป็นช่วงสำคัญอีกช่วงหนึ่งนั่นก็คือการชมขบวนแห่ ใน
ครับ
บนรถคืออะไรครับบนรถคืออะไรช่วยอธิบายหน่อยคุณนพ
บนรถนะครับก็จะเป็นในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับนั่นก็คือนะครับการทอผ้านะครับของพี่น้องชาวตำบล นาหอนาดีปากหมันนะครับโซนโน้นก็จะเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของเขาเลยนะครับสืบสานกันมาเรื่อยๆนะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับวันนี้นะครับได้มีโอกาสนำในเรื่องของ การทอผ้านะครับมาฝากด้วยนะครับนั่นก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลนาหอและมีอะไรอีกครับท่านผอครับ
โอ้เลยครับต้องชื่นชมอบตนาหอเลยนะครับท่านสามารถอนุรักษ์วัตถุโบราณได้อย่างยอดเยี่ยมครับผู้ที่นั่งบนรถนี่3 คนอายุรวมกันนี่เกือบ 3,000 ปีแล้วนะครับ
โอ้ยนะครับ 3,000 ปีเลยนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
จำได้ครูพึ่งอยู่ตรงกลางค่ะ
โอ้ครูพึ่งนะครับนี่เรียกว่าอาวุโสแต่สังขารสัญชาตญาณนี่ยังวัยรุ่นทุกคนเลยนะครับ
ครับผม
เอาคุณหมอกล้องครับคุณหมอกล้องสวัสดีครับคุณหมอกล้องทันตแพทย์โรงพยาบาลกลางให้มาเที่ยวด้วยมาเที่ยวด้วยสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสำหรับตำบลนาหอเนี่ยเมื่อก่อนอดีตนะครับของดีประจำตำบลนี้เยอะครับที่ภูผาแดดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทอผ้าเนี่ยนะครับแต่ตำบลที่สุดยอดมากนะครับมีการสืบสานไว้เมื่ออดีตจริงๆเนี่ยปลูกฝ้ายเยอะนะครับแต่ทุกวันนี้ฝ้ายไม่มี
เอาละครับผีตาโขนผีสีชมพูนี่เป็นผีตาหวานหรือเปล่าครับอาจารย์พนมครับ
ยังครับแต่คล้ายๆผีตาหวานเนี่ยแหละครับเพราะชุดหวานเหลือเกินนะครับหวานไม่หวานน้ำตาลหยดย้อยเลยครับ
โอ้ อันนี้ <laughs> อันนี้เป็นคู่แข่งของผีตาหวานนะครับก็คือผีเบาหวานนะครับ
โอ้นะครับมีผีเบาหวานด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดครับองค์การบริหารส่วนตำบลนาหอนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่นาดีเห็นท่านน้ำมาแล้วแหละนะครับกังหันวิทย์น้ำเข้านา นะครับเดี๋ยวเราค่อยทักทายนะครับสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลนาดีครับ
โอ้โหมาแล้วครับอาจารย์พนมครับไอ้ที่โยกโยกอยู่บนรถนี่คืออะไรครับอันนี้เป็นตุ๊กตาล้มลุกหรือเปล่าครับ
ไอ้ที่โยกโยกนี่นะครับเรียกว่านะครับเรียกว่าไอ้เบลเลอร์นะ <laughs> ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ที่อยู่นะครับท่านเห็นเนี่ยอันปักใหญ่เลยนะครับเรียกว่าเบลเลอร์เลยนะฮะ นะครับ ครับผมโอ้โหพี่น้ององค์การบริหารส่วนตำบลนาดีมีการโอ้โหหยดน้ำด้วยท่านสอก๊อฟท่านก็เล่นไปนะท่านนะ
ท่านพนมค่ะท่านพนมมีหุ่นยนต์ปลุกแล้วค่ะ มาจากไหนคะเนี่ย
อ๋อสำหรับหุ่นนี้นะครับท่านสงครามประดิษฐ์มาเลยนะครับท่านนายกสงครามนะครับท่านมีแนวดำริบอกว่าเราจะต้องมีหุ่นนะครับที่นาดีนะครับหุ่นเราจะต้องสูงสูงใหญ่ๆนะครับที่สะใจคือหุ่นเราต้องเด้าได้ว่างั้น <laughs> ขอเสียงท่านนายกสงครามศรีบนตาหน่อยเร็วโอ้ ท่านนายกยาวพี่น้องนาดีท่านรองมดุงศักดิ์ยกมือหน่อยเร็วว่าท่านรองหน่วงครับโอ้โหท่านกำนันอาร์ตอยู่ไหมเอ่ยแหมมาเป็นทีมแล้วนะครับนี่คือองค์การบริหารส่วนตำบลนาดีถึงรอบของผมแล้วตำบลผมเอง
อาจารย์พนมครับผีตาโขนโอ้โหนี่ครับดูผีตาโขนสีชมพูกับสีฟ้านี่สังเกตดู
ครับผม นะครับมีสายกาวลงดินเรียบร้อยนะครับ
โอ้
ถ้าผ่าก็จะโดนหุ่นยนต์แล้วลงดินทันที
พอประดิษฐ์
ครับ
เมฆตั้งเขาขึ้นมาแล้วเพราะว่า อบต.นาดีเอาของใหญ่มาบูชาพญาแถน
ครับผม
ฟ้าฝนจะพิโรธลงมาเวลาบ่าย 3 โมง
ถูกต้องฮะ
เพราะว่านายกยาวเอาของยาวและใหญ่มาโชว์ขบวนนะ ฟ้าฝนจะพิโรธลงมาเวลาบ่าย 3 โมง
เรามีสโลแกนที่ว่านะครับเล็กๆเราไม่ใหญ่ๆนะดีทำฮะ
โอ้โห
บอกได้เลยครับ
ผมขออนุญาตผมอยากรู้จักหัวหน้าสกรหรือกศนตำบลนาดีหน่อยชื่ออะไรครับ
อ๋อหัวหน้าสกรครับโอ้ท่านหัวหน้าพนมรูปหล่อครับคนนี้ครับ
โอ้
ครับเป็นหัวหน้าสกรระดับตำบลที่หล่อที่สุดในอำเภอ
ปกติผมเห็น หัวหน้ากศนจะจ่อยๆหน่อย
ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้อ้วนอย่างผมนะ
โอ้ แหมคุณหมอนี่
ก็ ได้ยินชื่อเสียงมาเหมือนกันครับอาจารย์พนมครับเขาบอกว่าหัวหน้ากศน
ครับผม สวัสดีครับท่าน
โอ้ ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่หนูรัตน์แด้แสงสีครับแก่งม่วงครับพี่น้องแก่งม่วงนะครับสืบทอดการทอดแห
โอ
นะครับควายตู้นะครับผู้ใหญ่เสถียรฤทธิศักดิ์นะครับ
้
โอ้
ผู้ใหญ่ไม่ได้เป็นควายนะครับแต่สะพายควายนะ
ยกมือหน่อยยกมือหน่อยโอ้
<laughs> พวกควายทำไมจ่อยจังเลยผู้ใหญ่เถียร <laughs> ยังมีผู้ใหญ่สุขสันต์อีกนะครับท่านจูงรถไถและก็ชักปักเด้าอยู่นะโอ้ย
เลขาแบงค์เลขาแบงค์เลขาแบงค์ยกมือหน่อย
ท่านเลขาแบงค์ครับโอเคครับท่านสองครับ
เลขาแบงค์สสอ๋องนะครับ
นะ ครับโอ้โหนะครับพี่น้องนาดีนี่รู้จักเกือบหมดนะครับทุกท่านทุกคน แหมนะครับ พัดมิดน้ำ
ไฟตู้มีตัวหนึ่งด้วยไฟตู้
โอ้มีไฟตู้ด้วยนะครับ ตำบลนาดีมีผู้ใหญ่จุกก็อ้าวผู้ใหญ่จุกโอ้นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านกกแหนใหม่ยกมือหน่อย
เอาเกษตรขาวก็อยู่ตำบลนาดีนะฮะเกษตรขาวอ้าวจัดไป <laughs> โอ้นะ เอาขอเสียงพี่น้องชาวนาดีหน่อยเร็ว สุดยอดนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า ช่วงนี้บรรยายเอาไว้ก่อนสนุกอย่างเดียวไปก่อนครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำบลครับที่สร้างสีสันนะครับมีภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆของตำบลด้วยครับ
ผีตะโขนน้อยของตำบลนาดีหรือเปล่าเนี่ย
ถูกต้องครับผีตะโขนน้อยตำบลนาดีครับสวยสดงดงามครับ
ชื่อกลุ่มอะไรโบกธงอยู่ชื่อกลุ่มอะไร
ชื่อกลุ่มนาดีนะฮะแต่ว่าที่โบกอยู่เนี่ยขอดูนะครับ <laughs> สืบสานด่านซ้ายสืบสาน
เจ้านี่อุ๊บจุดๆเราเลยเนาะเห็นหน้าสวยๆเป็นของนาดีหมด
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วหัวใจของอบต.โคกงาม
โอ้โหมาแล้วท่านนายกโก้นะแต่ตอนนี้ท่านนายกยาวก่อนนะครับโอ้สุดยอด ขบวนเรานะครับไม่ธรรมดานะฮะ ยาวเต็มทีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้
รู้สึกว่าควายตู้จะซุกซนหน่อยนะครับ
ครับผม
สงสัยได้ขายดี
<laughs> ได้ขายดี ครับนอกเหนือจากที่เราได้ฟังกันอยู่นะครับเมื่อเช้านี้เราก็ผ่านถ่ายทอดผ่านสวทด่านซ้ายด้วยนะครับภาคีเครือข่ายของเราพันธมิตรของเรานะครับในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าหมดภาระแล้วสวทใช่ไหมครับโอ้โหยินดีด้วยครับ เดี๋ยวมีโอกาสไปทานข้าวเที่ยงด้วยกันครับท่าน
ท่านผอ.สวท.ด่านซ้าย รูปหล่อมากครับเหมือนลูกครึ่งเลยตอนแรกผมนึกว่าท่านมาจาก สวิตเซอร์แลนด์
โอ้โห ท่านพสวทด่านซ้ายโอ้นะครับท่านเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดนะครับแต่มาเกิดที่ด่านซ้ายนี่เอง
ครับ โอ้ยตาย
เอ้า
สาวงามประจำตำบลนาดีครับอสมบ้านนาดี
กางเกงแดงนี่เป็นอสมนะครับเนี่ย
นายกสวัสดีครับนายกสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ย
หน้าสวยมากครับหน้าสวยมากเอ้ามีชุดสวยด้วยมีชุดสวย
ครับอันนี้คือผีตาหวานนาดีครับ เป็นผีตาหวานของตำบลนาดีด้วย
สุดยอดปรบมือให้กับอบตนาดีหน่อยครับ
โอ้สุดยอด
เอาเต้นแล้วเต้นเลยเต้นเลย ยกหน่อยยกหน่อยลูกชายเอ้ย
โอ้ตอนนี้ขบวนนะครับมายาวเลยครับยังถึงการบริหารส่วนตำบลนาดีนะครับยังอยู่ที่นาดีครับช่วงนี้นะครับอีกสักครู่เดี๋ยว
คุ้มครองร่มฉัตรรัชกาลพระภูมิภักรีศรีสวัสดิ์พรไตรรัตน์จรัสรัศมีเปี่ยมปิติเกษมสุขเปรมปรีพระบารมีมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน
ชิบหายอ่ะ
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดดลบันดาลให้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนับเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่10แห่งราชวงศ์จักรีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงพระเกษมสำราญและขอให้พระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าเหล่าพระสงฆ์นิกรชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
มันเลือกไม่ได้ครับ มองไม่เห็นมันได้แค่นี้ครับ
The first procession in honor of His Majesty the King มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว Under the royal benevolence of King Vajiralongkorn, the Thai people unite in loyalty to the 10 monarchs of the Chakri dynasty. Sri Song Rak Vitaya School is deeply honored to present this grand and dignified procession as a heartfelt tribute and an expression of profound loyalty and gratitude. It is a source of great pride and reverence for the people of Dansai District to recall that His Majesty once took part in the campaign against communist insurgency at Ban Ma Khaeng, Dansai District, Left Province.
On 5th November 1976, this act of bravery and selfless dedication to the nation has been eternally enshrined through achievement of the Ban Mak Khaeng Royal Green Park, a living symbol commemorate His Majesty's heroism and unwavering commitment to the Thai people.
ค่ะขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ช่วยขยับออกจาก รูปขบวนด้วยนะคะไม่งั้นขบวนเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะค่ะขอบคุณในความร่วมมือทุกท่านนะคะ สำหรับขบวนที่1นะคะขบวนเทิดพระเกียรติพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10มีองค์ประกอบของขบวนดังต่อไปนี้นะคะ1ป้ายผ้าแพรร่วมอนุรักษ์และสืบสานงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนประจำปี 2568 2. ป้ายคำขวัญประจำอำเภอด่านซ้ายเมืองด่านซ้ายดินแดนแห่งสัจจะและไมตรีประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน 3. ป้ายขบวนเทิดพระเกียรติรัชกาลที่10ขบวนพระบารมีปกเกล้าชาวสยามเทิดพระนามทศมินทราธิราชวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 4. ขบวนพานพุ่มและดอกไม้ถวายราชสักการะ 5. ขบวนเหล่าทหารถือเครื่องสูงประกอบริ้วขบวน 6. ขบวนรถเทิดพระเกียรติรัชกาลที่10พระบารมีปกเกล้าชาวสยามเทิดพระนามทศมินทราธิราชวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและขบวนเหล่านักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนศรีสองรักวิทยาค่ะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยด้วยพระบารมีแผ่ไพศาลทั่วพื้นธรพีแผ่นดินสยามบันดาลให้พระสงฆ์นิกรทั่วหน้ายังความสุขความร่มเย็นหาที่สุดมิได้โรงเรียนศรีสองรัฐวิทยาขอใช้ขบวนอันทรงเกียรติยศยิ่งนี้ถวายเทิดพระเกียรติยศและแสดงความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ600
ทำมาจากไม้งิ้วนะครับผม และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือหมากกะโหลงหรือ ปงที่ทำจากไม้ไผ่ ปัจจุบันใช้หมากกะแหล่งหรือกระดิ่งสำหรับผูกคอวัว นำมาห้อยเป็นพวงไว้ที่เอวเพื่อเวลาเดินจะเกิดเสียงดัง ตลอดเวลาขบวนแห่งผีตาโขนสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อเกี่ยวกับผีวิถีธรรมชาติของคนในท้องถิ่นที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นสืบไป
สวยมากครับผีตะโขนแบบคลาสสิกนะครับกลุ่มตำนานเลยจากบ้านน้ำพุนะครับรักษาแบบโบราณโบราณนะครับ จะเห็นลูกตานะครับเลียนแบบธรรมชาติเป็นลูกออสเรียกว่าตาลายอีม่วงนะครับส่วนตาที่เป็นเหมือนเปลวไฟ ก็เลียนแบบธรรมชาติ มองเห็นกองไฟก็เอาเปลวไฟมาเป็นลูกตานะครับ อันนี้คือคลาสสิกดั้งเดิมมากตามมาด้วยสีเขียวพาสเทลแล้วก็ติดหัวนั้นมาจากตำบลอีปุ่มแม่สีทองนะครับ
鬼面节是一种特色的表演活动，参加者需戴上画有可怕面孔的面具，全上有旧布、蚊帐或水布制成的服装，将身体完全包裹住。在บุญหลวง节期间，他们会出去游行，并在游行过程中展示各种动作。这种表演活动仅在丹寨县举行。
ผีตาโขนน้อย The participants will wear a mask which made from soft wood painted by bright color. ผีตาโขนน้อย has the belt around his hip which make a rhythmic sound while he is walking. ขบวนนี้ก็ประกอบไปด้วยนะคะ กลุ่มของผีตาโขนนะคะ กลุ่มอิสระหลายๆกลุ่มด้วยกันนะคะ ทั้งหน้ากากโบราณแบบ ตาเป็นแบบลูกอ๊อดนะคะ หรือตาแบบอีฮวกนะคะ ภาษาท้องถิ่นนะคะ ที่ เดิมโบราณเราจะใช้สีจากธรรมชาตินะคะ มาเพ้นหน้ากากนะคะ ยังไม่มีสี แบบสมัยใหม่นะคะ
ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นะครับนักท่องเที่ยวท่านใดที่เก็บพวงกุญแจได้นะครับเป็นกุญแจรถเวฟนะครับติดตุ๊กตาสีชมพูนะครับขอความกรุณาคืนที่เวทีกลางนะครับผมน้องๆรออยู่ครับ
ขยับมาใกล้ๆนี้นะครับ ผ่านทีมงานพิธีกร
第八是红牛与 Hero 高四胜饮料赞助伍，最后就是自由鬼面队伍。
โอเคครับเรามีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนในการบรรยายให้นักท่องเที่ยวประกาศเด็กหายประกาศเด็กหายหน่อย แม่ใจร้อนมาก
ประชาสัมพันธ์นะครับน้องอันปันนะครับบ้านแก้วตาวนะครับตำบลนาดีนะครับคุณแม่รออยู่ที่ข้างหลังเวทีนะครับตอนนี้นะครับถ้าได้ยินเสียงนะครับน้องอันปันนะครับ ใส่เสื้อสีขาวกางเกงยีนขาสั้นนะครับน้องพบคุณแม่ที่ข้างหลังเวทีด้วยนะครับผม
ค่ะ
เพื่อ เป็นรูปขบวนที่สวยงามนะครับนักท่องเที่ยวนะครับข้างหน้าเวทีขอความกรุณานะครับขยับถอยหลังคนละ3ก้าวนะครับเพื่อรูปภาพที่ท่านถ่ายเพื่อจะสวยนะครับผมถ้าท่านเดินบีบเข้าไปเนี่ยรูปขบวนจะมองไม่ออกเลยนะครับว่ารูปขบวนเนี่ยเป็นของตำบลไหนที่กำลังมานะครับ
แล้วก็ อำนวยความสะดวกให้พิธีกรด้วยเราไม่สามารถบรรยายเลยไม่เห็นป้ายเลยนะครับหนีบไปจนเหมือนกับเดินอยู่บนคันนาเลยนะอ๋อพอดี โอ้ยมันไม่สวยเลยอ่ะเขาแต่งตัวมาสวยๆกระบวนสวยๆซ้อมมาดีหนีบเรามากเลยขอความร่วมมือหน่อยนะครับ ผีตะโขนน้อยอีกกลุ่มหนึ่ง สีน้ำเงิน โทนน้ำเงินฟ้าไม่รู้กลุ่มไหนยังไม่โบกธงนะครับสวยมากเหมือนกัน สีคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งกำลังเคลื่อนมายังเป็นทีมของโซนภูเขานะครับเพราะว่าหัวขบวนใหญ่ของอีกโซนลูกน้ำหมันนะยังไม่มาโซนล่องหมันยังไม่มานะครับ
ตอนนี้รูปป้ายเรามองไม่เห็นนะครับแต่หน้าตาที่เด่นชัดน่าจะเป็นหัวหน้าโหนงนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลพลสูงนะครับผม
ผู้อำนวยการกองคลังอบต.พลสูงพี่โหนงครับพี่โห
ครับผม
นง ชูมือหน่อยพี่โหนง
พี่นง
โอ้
ตำบล
พี่ชายผมปีนี้จะเกษียณแล้วเนี่ย60นะแต่หน้ามัน30เลยพี่ เจ๋วมาก เยี่ยมเลยพี่
อันนี้จะ เกษียณแล้วเหรอครับ
เกษียณปีนี้
โอ้โหนะครับใบหน้ายังหนุ่มล้อหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวไม่มีความเหี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิด